มาดูเทศกาลดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราคุณผู้ชมกับการที่เริ่มต้นไปเรียบร้อยสำหรับเทศกาลนะคะที่ชื่อว่าออกแบบปักษ์ใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะภายใต้แนวคิด The South Turn ค่ะซึ่งต้องบอกว่าถึงทีใต้ได้แรงอกค่ะโดย ซี อี เอ เขาจับมือนะคะกับภาครัฐเอกชนผลักดันอุตสาหกรรมเรื่องของการสร้างสรรค์ยกระดับในคนในพื้นที่ธุรกิจปักษ์ใต้ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่า ซี อี เอ ร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดรวมถึงภาคีเครือข่ายค่ะร่วมกันจัดงานเทศกาลออกแบบปักษ์ใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะภายใต้แนวคิด The South Turn ค่ะถึงทีใต้ได้แรงอกค่ะระหว่าง สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ย่านเมืองเก่าสงขลาหาดสมิลาอำเภอหาดใหญ่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะและก็จังหวัดปัตตานีโดยได้รับเกียรติจากทางด้านดร.อัชกาศรีบุญเรืองประธานกรรมการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นประธานในการเปิดงานนะคะพร้อมด้วยนายสุรัตน์ลายจันทร์ในอำเภอเมืองสงขลา ดร.ชาคริตพิชยางกูลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นางสาวพรสุรีก่อนันทารองประธานกรรมการบริหารฝ่ายกิจการองค์การบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดค่ะตลอดจนหน่วยงานภาครัฐเอกชนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะที่บริเวณวัดมัชฌิมวาสหรือวัดกลางนะคะ ทางด้านประธานกรรมการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์กล่าวนะคะว่า ซี อี เอ ส่งเสริมและก็พัฒนาศักยภาพของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนไปสู่เศรษฐกิจที่สมดุลและยั่งยืนซึ่งหนึ่งในเครื่องมือสำคัญก็คือการสร้างย่านและเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นจริงโดยการส่งเสริมและก็พัฒนาพื้นที่ที่เอื้อต่อบรรยากาศสร้างสรรค์และก็เริ่มต้นธุรกิจใหม่รวมถึงการเชื่อมโยงสู่ชุมชนโดยรอบเป็นการทำให้เกิดพัฒนาศักยภาพในทุกมิตินะคะทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตของผู้คน ซี อี เอ จึงได้จัดเทศกาลออกแบบสร้างสรรค์ในภูมิภาคต่างๆเพื่อจะนำเสนอสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของภูมิภาคนั้นๆนะคะที่ประสานเข้ากับการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์ในการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ค่ะสำหรับเทศกาลออกแบบปักษ์ใต้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองค่ะโดยจะสะท้อนความสำคัญของทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้และก็แสดงให้เห็นถึงความมีศักยภาพอันแข็งแกร่งของภูมิภาคที่สามารถพัฒนาไปสู่เมืองสร้างสรรค์ได้ต่อไปในอนาคตโดยนำเสนอกิจกรรมหลากหลายรูปแบบคุณผู้ชม มีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โปรแกรมตามแนวคิด หก ข้อหลักๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Short Film Festival เป็นเทศกาลภาพยนตร์สั้นค่ะ ที่อาจจะมีการเชื่อมโยงเครือข่ายคนสร้างสรรค์ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในอนาคต มีในเรื่องของ Reliable City Project เป็นโปรเจกต์ทดลองค่ะ เพื่อจะสร้างความน่าอยู่ของย่านและก็เมืองในบริบทของภาคใต้ มี South Secret Recipe ค่ะ เป็นตำรับลับสำรับใต้ที่จะรวบรวมองค์ความรู้แล้วก็ต่อยอดเอกลักษณ์วัฒนธรรมอาหารของภาคใต้บ้านเรานี่แหละ แล้วก็ยังมี Art and Craft of Living South ค่ะ เป็นการจัดแสดงศิลปะในเมืองที่ประสานองค์ความรู้ ภูมิปัญญา และก็งานฝีมือของภาคใต้เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างตัวอย่างการต่อยอดที่ร่วมสมัย แล้วก็ยังมีในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับเมือง รวมถึงการจัดแสดงผลงานสร้างสรรค์ของเครือข่าย นักสร้างสรรค์ในภาคใต้ด้วยนะคะ โดยการจัดเทศกาลจะมุ่งต่อยอดเสน่ห์ชวนหลงไหลใกล้ตัวของปักใต้ค่ะ มานำเสนอในรูปแบบใหม่ผ่านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่โดดเด่นของภาคใต้ ทั้งภาพยนตร์ อาหาร ศิลปะ งานฝีมือ และการพัฒนาเมือง หวังให้ปักใต้น่าอยู่ น่าลงทุน น่าท่องเที่ยว ซึ่งก็รวมพลังนักสร้างสรรค์กว่า สองร้อยสี่สิบ คนจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ จัดโปรแกรมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โปรแกรมที่จะกระจายไปยังย่านเมืองเก่าสงขลา หาดสมิลา หาดใหญ่ค่ะจะนะ จังหวัดสงขลารวมถึงจังหวัดปัตตานีด้วย คาดว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติไม่น้อยกว่า สี่หมื่น คน ที่จะมาร่วมกันค้นหาเสน่ห์ค่ะ ที่สะท้อน ดี เอ็น เอ ให้รู้ว่าปักใต้มีดีที่ไม่เหมือนใคร ทั้งนี้ก็สามารถเข้าร่วมงานได้ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ย่านเมืองเก่าสงขลา หาดสมิหลาหาดใหญ่ จะนะจังหวัดสงขลา และก็จังหวัดปัตตานีด้วยนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสความเป็นปักใต้บอกแล้วว่าเรามีดีไม่เหมือนใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาสัมผัสกันละค่ะ